สวัสดีครับทุกคนวันนี้บอกเลยว่าใครเป็นสายกรีฑาสายความเร็วหรือชอบเรื่องราวของดาวรุ่งระดับโลกห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด เพราะสิ่งที่กำลังจะเล่าให้ฟังคือเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งวงการวิ่งต้องอ้าปากค้างเด็กอายุแค่ 16 ปีแต่กลับถูกพูดถึงในฐานะ นักวิ่งที่เร็วที่สุดในโลก และไม่ใช่คำพูดเล่นๆ เพราะเขาเพิ่งทำลายสถิติโลกสดๆร้อนๆ ในงาน Tauranga Twilight ปี 2026 ที่ประเทศนิวซีแลนด์ เรื่องนี้เริ่มต้นจากงานวิ่งช่วงเย็นที่ดูเผินๆเหมือนจะเป็นแค่การแข่งขันระดับท้องถิ่น บรรยากาศสบายๆ แสงไฟยามค่ำคืน สนามไม่ได้ใหญ่โตเท่าไดมอนด์ลีกแต่มีนักวิ่งดาวรุ่งจากหลายประเทศมาทดสอบความฟิตและหนึ่งในนั้นคือเด็กหนุ่มวัย 16 ปีที่ก่อนหน้านี้แฟนกรีฑาอาจเคยได้ยินชื่อผ่านๆ ในฐานะดาวรุ่งความเร็วแรงจัดแต่ยังไม่มีใครคิดว่าเขาจะสร้างแรงสั่นสะเทือนระดับโลกได้ขนาดนี้ การแข่งขันรายการที่ทุกคนจับตาคือระยะ 100 เมตร ชายรุ่นโอเพ่นเสียงปืนปล่อยตัวดังขึ้นนักวิ่งทุกคนพุ่งออกจากบล็อกแต่ในช่วง 30 เมตรแรกสิ่งที่เห็นชัดมากคือเด็กคนนี้ออกตัวได้เนียนและแรงแบบผิดมนุษย์ขาเดินถี่แขนแกว่งคม จังหวะไม่เสียแม้แต่นิดเดียว ช่วงกลางทางประมาณ 50-70 เมตร เขาเริ่มทิ้งระยะห่างจากนักวิ่งคนอื่นอย่างชัดเจน ทั้งที่คู่แข่งหลายคนเป็นนักวิ่งระดับทีมชาติ พอเข้าสู่ช่วงสุดท้าย 20 เมตรแทนที่ความเร็วจะ drop ตามสไตล์นักวิ่งวัยรุ่นทั่วไป กลับกลายเป็นว่าเขายังเร่งต่อได้อีกสีหน้าดูนิ่ง ไม่เกร็งไม่ฝืนเส้นชัยอยู่ตรงหน้า และทันทีที่เขาพุ่งอกผ่านเส้นเวลาในสนามก็ขึ้นมาบนจอใหญ่ ตัวเลขนั้นทำให้ทั้งสนามเงียบไปเสี้ยววินาทีก่อนจะระเบิดเสียงเฮอออกมาพร้อมกัน เพราะเวลาที่เขาทำได้คือสถิติโลกใหม่ในรุ่น อายุไม่เกิน 18 ปี และยังเร็วพอจะไปเบียดสถิติระดับโลกของรุ่นโอเพ่นด้วยซ้ำ ผู้บรรยายในสนามถึงกับพูดเสียงสั่นหลายคนรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดวิดีโอซ้ำบางคนหันไปถามกันว่า จริงเหรอเนี่ยอายุแค่ 16 เองนะโค้ชหลายทีมที่อยู่ข้างสนามยืนขึ้นทันทีบางคนถึงกับปรบมือให้แบบไม่สนใจว่าตัวเองเชียร์ใครอยู่ ถ้ามาวิเคราะห์กันแบบละเอียดสิ่งที่ทำให้เด็กคนนี้แตกต่าง ไม่ใช่แค่ความเร็วปลายแต่คือเทคนิคการวิ่งที่เกินไวมาก การออกตัวจากบล็อกต่ำและทรงพลังมุมลำตัวช่วงเร่งความเร็วทำได้ดีมาก ไม่เงยเร็วเกินไปก้าวขาแต่ละก้าวยาวแต่ไม่เสียจังหวะช่วง top speed เขาคุมลำตัวนิ่งแขน ไม่แกว่งเกินความถี่ก้าวสม่ำเสมอนี่คือสิ่งที่ปกติต้องใช้เวลาฝึกหลายปีในระดับอาชีพ หลังจบการแข่งขันนักข่าวรุมสัมภาษณ์ทันทีเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ ด้วยท่าทีสุภาพและถ่อมตัวบอกว่า ไม่ได้คาดหวังสถิติแค่อยากโฟกัสกับการวิ่งของตัวเอง และสนุกกับการแข่งขันส่วนโค้ชก็ออกมาพูดว่านี่ยังไม่ใช่เวอร์ชั่นดีที่สุดของเขาด้วยซ้ำเพราะโปรแกรมฝึกยังเน้นการพัฒนาพื้นฐานมากกว่าการรีดฟอร์มสูงสุด แน่นอนว่าโลกโซเชียลแทบแตกในคืนนั้นคลิปการวิ่งถูกแชร์ไปทั่ว X Instagram และ TikTok Hashtag เกี่ยวกับ Tauranga Twilight ติดเทรนด์ในหลายประเทศแฟนกรีฑาจากอเมริกายุโรปแอฟริกาเข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆบางคนบอกว่านี่คือยูเซนโบลต์คนต่อไป บางคนบอกว่าเร็วขนาดนี้ในวัย 16 น่ากลัวมากอีกฝั่ง ก็มีเสียงเตือนว่าอย่าเพิ่งกดดันเด็กเกินไปให้เวลาเขาเติบโตตามธรรมชาติ อดีตนักวิ่งระดับโลกหลายคนก็ออกมาแสดงความเห็นบางคนชมว่าเป็นพรสวรรค์ที่หาได้ยากมาก บางคนโฟกัสที่ท่าวิ่งและบอกว่านี่คือพื้นฐานที่ดีสุดๆ หากพัฒนาอย่างถูกทางเขามีโอกาสยืน ระยะยาว ในระดับโลกไม่ใช่แค่ดังชั่วคราว คำถามใหญ่ตอนนี้คืออะไรต่อไปสำหรับเด็กอายุ 16 ปีคนนี้สิ่งที่ต้องจับตาคือการแข่งขันระดับเยาวชน ชิงแชมป์โลก รวมถึงรายการใหญ่ในปีถัดไปว่าเขาจะได้ลงแข่งระดับโอเพ่นมากขึ้น หรือไม่อีกประเด็นสำคัญคือการจัดการร่างกายและจิตใจ เพราะความเร็วระดับนี้ย่อมมาพร้อมความคาดหวังมหาศาลการเลือกโปรแกรมแข่งการพักฟื้น และการฝึกซ้อมจะเป็นตัวตัดสินว่าเขาจะก้าวไปถึงระดับตำนานได้จริงหรือเปล่า อีกจุดที่น่าสนใจคือสไตล์การวิ่งของเขาเหมาะกับระยะ 100 เมตร เป็นหลัก หรือมีโอกาสขยับไป 200 เมตร ในอนาคต เพราะหลายคนมองว่าด้วยความเร็วปลาย และความนิ่งแบบนี้ถ้าพัฒนาเพิ่มเติมเขาอาจกลายเป็นนักวิ่งที่อันตรายในทั้งสองระยะ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรคืนหนึ่งในงาน Tauranga Twilight ปี 2026 ได้ถูกบันทึกไว้ ในประวัติศาสตร์กรีฑาโลกเรียบร้อยแล้ว ในฐานะวันที่เด็กวัย 16 ปีวิ่งเร็วพอจะทำให้ทั้งโลกต้องหยุดดูและหันมาถามคำถามเดียวกันว่า เรากำลังได้เห็นการถือกำเนิดของซูเปอร์สตาร์คนใหม่ของโลกกรีฑาอยู่หรือเปล่า